3 วิธีสร้างเงินล้านโดยใช้เงิน 0 บาท หลายคนเนี่ยชอบถามผมว่าเก็บเงินยังไงให้ได้หลักล้านเร็วที่สุดนะครับคำตอบที่ผมมักจะให้คือหาเพิ่มง่ายกว่าครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ สมมติว่าวันนี้คุณเงินเดือน 50,000 เลยนะ แล้วคุณเก็บได้ 10%คุณจะออมได้ 5,000 ต่อเดือนใช่ไหมครับ ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ครับ 16.5 ปีครับ รอไหวไหมครับอ่ะต่อให้คุณเก็บได้ 20%เลยก็คือ 10,000 บาท ก็ยังเหลือประมาณ 8-9 ปีอยู่ดีใช่ไหมครับ จะดีกว่าไหมเท่านี้คุณสามารถที่จะสร้างหลักแสนหลักล้านได้นะครับ โดยใช้เวลาที่น้อยกว่านั้น เร็วกว่านั้นนะครับ และที่สำคัญคือลงทุนน้อยด้วย หรือแทบไม่ต้องใช้เงินเลยดีกว่าไหม ผมกำลังพูดถึงการสร้างเงินหลักแสนหลักล้านด้วย powerful content ครับ ทีนี้เวลาพูดถึง content เนี่ย คนส่วนมากมักจะนึกถึงการทำวิดีโอหรือการเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะ แต่จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับ content เนี่ยอยู่รอบตัวเรานะครับ ทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ครับ ยกตัวอย่างเช่น เมนูก็เป็น content เว็บไซต์ก็เป็น content ใช่ไหมครับ วิดีโอ ภาพถ่าย content หมดนะครับ การทำสไลด์ Presentation เขียนหนังสือ พอดแคสต์หรือว่าการพูดต่อหน้าสาธารณชนเนี่ย YouTube Facebook TikTok IG คอร์สออนไลน์นี่ก็ content เหมือนกันครับ และถ้าคุณสามารถสร้าง powerful content ได้ เงินมหาศาลคุณก็สร้างได้ครับ วันนี้นะครับผมมี 3 เทคนิคในการทำ powerful content มาฝากครับ ข้อ 1 เข้าใจตรงจุดหยุดที่เรา เคยเห็นกล่องซีเรียลไหมครับ ซีเรียลเนี่ยเขาจะใช้สัตว์เป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมครับ เป็นเสือบ้าง เป็นนกบ้าง เป็นกระต่าย เป็นกระรอกบ้างใช่ไหมครับ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ และเคยสังเกตไหมครับว่าตาของพวกเขาเนี่ยมองไปที่ไหน ก่อนจะเฉลยนะครับ ต้องถามก่อนว่าซีเรียลเนี่ยขายใครครับ ขายคุณพ่อคุณแม่ หรือขายคุณลูกครับ ขายคุณลูกใช่ไหมขายเด็กๆใช่ไหมครับ ถ้าถามว่าตาของสัตว์เหล่านี้เขามองไปไหนคำตอบคือเขามองลงครับ เพราะว่าเขากำลังมองไปที่เด็ก นั่นคือลูกค้าเขาใช่ไหมพอเด็กๆอยากกินก็จะไปคะยั้นคะยอให้คุณพ่อแม่มาซื้อใช่ไหมครับคุณพ่อแม่ก็ไปจ่ายเงินครับแต่กลับกันครับถ้าสินค้าเหล่านั้นเนี่ยมันสำหรับผู้ใหญ่นะยกตัวอย่างเช่นแชมพูหรือว่าเจลใส่ผมพรีเซนเตอร์ก็จะมองมาที่เรา เพราะว่าเราเป็นคนใช้และเราก็เป็นคนจ่ายตังค์ครับข้อ 2 จุดกลมกล่อมครับคอนเทนต์ที่ดีเนี่ยต้องประกอบไปด้วย 2 อย่างหลักๆครับ 1 คือสิ่งที่เราเนี่ยอยากจะพูดกับ 2 คือสิ่งที่เขาอยากจะฟัง นึกถึงวงกลม 2 วงครับมันมา intersect กัน ตรงกลางนี่แหละครับคือสิ่งที่คุณควรจะต้องสื่อสารครับแต่ว่าหลายคนเนี่ยก็จะติดหลุมพรางตรงนี้ครับคือฉันจะพูดในสิ่งที่ฉันอยากจะพูด แต่เผอิญว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่อยากจะฟัง ก็เลยทำให้ feedback ของคอนเทนต์นั้นไม่ค่อยดีครับแต่จริงๆแล้วต้องมีข้อ 3 ด้วย นั่นก็คือ personal branding หรือว่าตัวตนของเราครับ คือเขาต้องจำเราได้ หลายคนนะครับเล่าเรื่องได้ดีมาก และคนก็อยากฟังด้วยนะครับ แต่ว่าคนจำไม่ได้ว่าตกลงฟังจากไหนมา พอเขาจำไม่ได้ว่าฟังจากไหนมา ตอนซื้อก็ซื้อกับคนอื่น กลายเป็นว่าเราให้ความรู้ให้คอนเทนต์ที่ดีมากเลย แต่ปรากฏว่าแปลงเป็นเงินไม่ได้ครับ ข้อ 3 คือ end goal ครับ คือเป้าหมายที่แท้จริงครับ เท่านี้เรารู้เป้าหมายที่แท้จริง ของผู้บริโภคเนี่ยเราจะทำ content ได้เยอะมากครับ มหาศาลเลยครับยกตัวอย่างเช่น นาฬิกาปาเต็กฟิลิปก็ได้ครับ ที่มันแพงๆนี่แหละครับ ถามว่า end goal ของคนที่ใส่นาฬิกาปาเต็กคืออะไร เขาไม่ได้ซื้อปาเต็กมาเพื่อดูเวลาเท่านั้นจริงไหมครับ เพราะว่านาฬิกาไหนก็ดูเวลาได้เหมือนกันนะ ตรงเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ end goal ที่แท้จริงของคนใส่ปาเต็กจริงๆแล้วเนี่ยคือ มันบ่งบอกถึงความสำเร็จ บ่งบอกถึงรสนิยม มันเติมเต็ม self-esteem เขา มันบ่งบอกว่าเขาคิดการไกล เพราะว่าสโลแกนของนาฬิกาปาเต็กคือ คุณไม่เคยเป็นเจ้าของปาเต็กนะ แต่คุณแค่ดูแลเพื่อ generation ต่อไป เพราะฉะนั้นสังเกตไหมครับว่าโฆษณาของปาเต็กฟิลิปจะไม่เคยมาบอกว่าดำน้ำได้กี่เมตร ไม่มีบอก heart rate หัวใจเต้นกี่ครั้งต่อนาที ไม่พูดเรื่อง GPS ไม่ใช่ว่าปาเต็กฟิลิปทำไม่ได้นะครับ ต่อให้เขาทำได้ เขาก็ไม่พูดครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ end goal ของผู้ใช้จริง ๆ นี่เป็นเพียงเทคนิคง่ายๆนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเนี่ยอยากจะเก่งกว่านี้นะครับ หรือว่าอยากจะสร้างรายได้จริงจังนะจากการทำ content นะครับ คุณจะเหมาะมากกับคอร์สนี้ครับ Content Creator สำหรับมือใหม่ คอร์สออนไลน์ที่จะช่วยให้คุณนั้นสามารถสร้างรายได้จากการทำ powerful content ครับ ถ้าถามว่าคอร์สนี้เหมาะกับใคร หลักๆ คือ 2 กลุ่มด้วยกันครับ กลุ่มแรกคือมือใหม่ ไม่เคยทำ content มาก่อนเลย และอยากจะเรียนนะครับ เหมาะมากครับ กลุ่ม 2 คือทำ content บ้างอยู่แล้วนะครับ แต่อยากจะเก่งกว่านี้ อยากเพิ่มรายได้มากกว่านี้ ก็จะเหมาะมากเช่นเดียวกันครับ คอร์สนี้เรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดครับ ความยาวถึง 600 นาทีนะครับ สามารถดูที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ ย้อนดูกี่ครั้งก็ได้นะครับ ไม่มีลบนะครับ ตัวอย่างของเรื่องที่จะสอน เช่น เพิ่มผู้ติดตามและเพิ่มยอดขายด้วย powerful content การใช้สมองของผู้บริโภคเป็นฐาน หรือที่เรียกว่า brain based content ครับ วิธีการสร้างยอดวิวหลักแสน แชร์หลักหมื่นไลค์หลักพัน ที่สำคัญไม่ต้องยิง ad แม้แต่บาทเดียว mindset ในการสร้าง content การเลือกใช้แพลตฟอร์ม ให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของคุณ และเข้าใจถึงขั้นตอนการตัดสินใจของผู้บริโภค ทั้งหมดมีคำตอบในคอร์สนี้ครับ คอร์สนี้สอนโดยทั้งพี่พอแล้วก็พี่ฟอนนะครับจากประสบการณ์ตรงครับที่ทำมายาวนานหลายปีเป็น 10 10 ปีเลยนะครับ ซึ่งพวกเราเนี่ยได้มีโอกาสสอนคนมาแล้วนะเป็นแสนคนนะครับ ทั้งในไทยและต่างประเทศครับ ตั้งแต่ทำรายการทีวีนะครับ เป็นพิธีกร เขียนหนังสือทำโซเชียลมีเดียนะ YouTube Facebook TikTok IG นะครับ คอร์สออนไลน์ ปัจจุบันเนี่ยยอดผู้ติดตามรวมกันทุกแพลตฟอร์มประมาณ 2.5 ล้านคน สนใจติดต่อขอราคาพิเศษได้ที่ Line @PaulOnlineStore ครับ สุดท้ายนี้อยากจะฝากว่าคุณไม่ต้องเก่งตั้งแต่เริ่ม แต่ว่าคุณต้องเริ่มก่อนถึงจะเก่ง แล้วไว้เจอกันในคลาสครับ โชคดีครับ